กล่าวสวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมที่รับชมอยู่นะครับทางออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook ก็ตามนะครับผมผมในห้างกองทัพนะครับ ผมที่ปรึกษาการขายอีซูซุสยามซิตี้นะครับผมสาขา สำโรงนะครับผมสำโรงเทพารักษ์นะครับ วันนี้เช้าๆเลยเช้าวันพฤหัสนะฮะวันนี้เรามีรถมาจอดสองคัน นั่นก็คือ แล้วนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็น Highlander นะครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า นะครับเกรด ZP นั่นเองนะครับผมวันนี้มีมาจอดให้ทั้งสองรุ่นเลย ทั้งสองคันไม่ใช่สองรุ่นรุ่นเดียวกันนะฮะเป็นเกรด ZP นะครับเกียร์ออโต้นะฮะราคาเพียง หนึ่ง ล้านบาทนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสีขาวเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทกลายเป็นหนึ่งล้านเจ็ดพัน บาทนะครับผมนะอันนี้เป็นสองคันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถนะครับว่ารุ่น ZP เกรด ZP เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด ZP นะครับก็จะมีจอดทั้งสองคันนะครับตัวนี้ก็คือรุ่นเดียวกันเกรดเดียวกันนะครับวันนี้ลูกค้ามารับแบบชนกันเลยนะฮะสองคันสีขาวเหมือนกันด้วยนะครับผม ด้านหน้าเนี่ยโอ้โหถือว่าหล่อเหมือนกันเลยนะฮะหล่ออยู่แล้วนะเกรด ZP ราคาหนึ่งล้านบาทนะครับผมสีขาวหนึ่งล้านเจ็ดพันบาทนะ นี่เลยนะด้านหน้านะครับตัวไฟก็จะเป็นไบ แอล อี ดี นะครับผมนะพร้อมด้วยไฟ daytime นั่นเองนะครับผมมาดูในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับหน้ากระจังหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับผมเทาออกแบบอ่าเมทัลลิกหน่อยเนาะแล้วก็ แถบนะครับเป็นสองชั้นนะครับแถบล่างเป็นแบบโครเมียมนะเป็นเขี้ยวนะครับเล็กๆนะหล่อๆเลยนะ โอเคล้อแม็กนะครับเป็นขอบนะครับตัวนี้ให้ดูลายก่อนนะครับ เออล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดนะครับรอรอกันเลยมาพร้อมยาง Bridgestone นั่นเองนะครับผม จริงๆรุ่น M อ่ารุ่น ZP เนี่ยนะฮะรุ่น ZP เนี่ยมันหล่ออยู่แล้วนะฮะหน้าตารูปลักษณ์หล่ออยู่แล้วดูดุดันแล้วก็ดูตัวรถเนี่ยมีมิติที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมในส่วนที่ได้มาเนี่ยในการอ่าสมมุติว่าลูกค้าซื้อกับที่เราเนี่ยฮะหลักๆเลยนะครับมีประกันภัยพรบให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผม นะเราติดฟิล์มให้มีคิ้วกันสาดให้ นะครับ มีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วย ทั้งสองคันนี้นะฮะเราแจ้งประกันให้เรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะออกเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวต่อนะฮะอ่า หรือว่าบางคนก็อาจจะเอาเข้าวัดทำบุญเลย <laughs> โอเค ว้าวถือว่าหล่อแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายนอกกันนิดนึง นี่นะฮะก็จะมีสติ๊กเกอร์โนนนะครับเป็นคำว่า Highlander ตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่ติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ในส่วนตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะพร้อมทั้ง นะครับผมตัวมือจับมือเปิดประตูนะครับแล้วก็ระบบ keyless นะครับผม เมื่อเวลาที่เราไม่ต้องการที่จะจับรีโมทแล้วก็มากดประตูนะฮะเราสามารถจับที่ประตูแล้วก็กดตรง keyless ได้เลยนะประตูก็จะปลดล็อกให้เราอัตโนมัตินั่นเอง เอ ZP นะครับภายในเป็นหนังหมดแล้วนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับแถบด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเป็นดำเดินด้ายสีขาว แบบนี้นะครับตัวเบาะเหมือนกันโอ้รอเลย นะครับ ตัวเบาะดีไซน์มาค่อนข้างเท่เลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโอบกระชับเลยนะฮะ ลวดลาย เป็นดำเดินด้ายสีขาวเหมือนกันแล้วก็เบาะผู้โดยสารว่าไม่ใช่เบาะคนขับปรับไฟฟ้า นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผม ระบบนะครับก็จะมีการเลื่อนการถลายนะครับผมในส่วนด้านนี้เนาะนะปรับแล้วก็ปรับไฟหน้าแบบสูงต่ำได้นะครับผมมีระบบแบบ auto start stop ได้ด้วยนะครับผม ฝาถังน้ำมันนะครับฝากระโปรงนะฮะ พวงมาลัยมี multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งฝั่งด้านซ้ายนะครับควบคุมในส่วนของหน้าจอนะครับด้านขวานะครับควบคุมตรงหน้าจอ ที เอฟ ที ด้านนี้แล้วก็บอกเกี่ยวกับนะครับมาตรวัดตัวรถต่างๆนะครับผม ก็จะบอกในด้านนี้นะครับเป็นหน้าจอ ที เอฟ ดี ที เอฟ ที นะครับเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบล็อกความเร็วนะครับด้วยนะฮะมีอะไรอ่ามี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยนะฮะลักษณะของตัวเกียร์ก็จะประมาณนี้โอ้ลองเลยนะครับผม นอกจากนั้นนะฮะในทุกๆรุ่นของตัวเจ้า ดีแม็กซ์ เนี่ยนะฮะยังสามารถเล่นเกียร์ manual เป็นแบบ ไฟฟ้าได้ในตัวนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วแอร์แยกฝั่งอัตโนมัติเลยนะฮะ สามารถแยกฝั่งแยกความเย็นได้ แล้วก็หน้าปัดทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะฮะ เห็นสายๆอย่างนี้เนี่ยเราเตรียมติดกล้องหน้ารถไว้ให้คุณลูกค้า แล้วก็เดินงานเก็บสายอย่างดีเลย นะครับผม ไม่มีห้อยระโยงระยางแน่นอนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ย โอ้ นี่ผมเตรียม นะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าคนพิเศษเลยนะ มีลูกโป่งดอกไม้ให้ด้วยนะครับ แถวหลังแอร์นะครับ มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ชาร์จไฟนะฮะ ภายในก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับสี่ประตู โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ เออเราติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยดูดุรอรอรอดุดุนะฮะ แล้วก็อย่างของ เจ้า ZP นะครับ มีนะครับกล้องมองหลังมาให้นะครับ สติ๊กเกอร์สังเกตง่ายๆครับ จะเป็นคำว่า ZP นะฮะ ด้านซ้ายก็จะเป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะครับ นี่กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะฮะ โอ้หล่อหล่อหล่อ ประมาณนี้ครับผมพาชมนะฮะเจ้า
เป็นไงกันบ้างครับ
อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะครับผม Highlander นะครับสี่ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด ZP นะครับในราคา หนึ่ง ล้านบาทนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นสีขาวหนึ่งล้านเจ็ดพันบาทนั่นเองนะครับก็พาดูรอบตัวรถไปแล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้คร่าวๆนะครับเผื่อลูกค้ายังบางคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับในรุ่นของ ZP เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างหน้าตาเป็นประมาณไหนนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับผมดาวเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยใช้เงินหลักหมื่นนะครับใช้เงินหลักหมื่นเท่านั้นเองก็สามารถที่จะออกรถเจ้า ZP นะครับผมเป็นของตัวเองได้แล้วนะ สนใจนะครับสั่งซื้อสั่งจองนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะครับติดต่อหาเซลล์กองทัพนะครับผมที่ปรึกษาการขายที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาสำโรงที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับได้รถเร็วแน่นอนนะครับไม่ต้องรอรถนานนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ที่ชำนาญการมากๆเลยนะฮะแล้วก็ผมจะดูเครดิตของลูกค้าแล้วก็ประวัติอาชีพต่างๆและก็จะให้ในส่วนของไฟแนนซ์นะครับผม ในส่วนไฟแนนซ์นั้นๆที่เหมาะกับอาชีพลูกค้าเพื่อที่จะให้ผลไฟแนนซ์ผ่านเร็วที่สุดติดปัญหาตรงไหนทักมาถามกันทักมาปรึกษากันสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ